เมื่อวานนี้แรงทองคำแกว่งตัวผันผวนหลังจากมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ตัวเลขที่ว่านั้นก็คือตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว CPI ค่ะ ซึ่ง CPI เนี่ยสำคัญตรงที่ว่าเขาเป็นตัวเลขที่เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อในฝั่งของผู้บริโภคนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ การคาดการณ์โดยรวมของตลาดคาดการณ์ว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว CPI เนี่ยเมื่อเทียบรายปีน่าจะอยู่ราวๆ 7.2 ถึง 7.3% ในเดือนมกราคม แต่ตัวเลขจริงออกมามากกว่านั้นค่ะ เพราะว่าตัวดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว CPI ในเดือนมกราเนี่ยพุ่งขึ้นแต่ 7.5% ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 40 ปีนะคะ แน่นอนสะท้อนว่าเงินเฟ้อพุ่งขึ้นแรงและเงินเฟ้อก็ส่งผลกับทอง 2 ทิศทางนะคะ ทิศทางแรกเป็นทิศทางบวกก็คือเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้น กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อ แต่กลับกันค่ะเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้น ก็เป็นปัจจัยกระตุ้นการคาดการณ์ว่าเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเร่งดำเนินการจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อนะคะ ดังนั้นเราเลยได้เห็นการเหวี่ยงของทองคำทั้ง 2 ทิศทางเมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะคะ โดยรวมค่ะแรงซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อดันให้ทองคำดีดตัวขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ 1,841 US dollar ounce ค่ะ แต่การคาดการณ์การที่เฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันให้ทองคำร่วงลงมาจากระดับสูงสุดบริเวณ 1,841 ลงมาเคลื่อนไหวราวๆ 1,820 ต้นๆนะคะ จากการคาดการณ์เรื่องของการเร่งอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะทองคำยังคงมีโอกาสเคลื่อนไหวผันผวนนะคะ แนะนำว่ายังคงต้องเล่นสั้นแล้วก็ซื้อขายในกรอบค่ะ การดีดตัวขึ้นไปถ้าหากว่ายังไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 1,841 ถึง 1,853 นะคะ ยังมองว่าโซนดังกล่าวเป็นจุดในการขายทำกำไรค่ะ กลับกันการอ่อนตัวลงของราคาแนะนำว่ารอย่อแล้วเข้าซื้อเป็นไปในลักษณะของการแบ่งไม้เข้าซื้อและตั้ง stop loss ประกอบการลงทุนทุกครั้งนะคะ จุดในการเข้าซื้อแรกค่ะ จะอยู่ใกล้โลเดิมของเมื่อวานบริเวณ 1,821 US dollar ounce นะคะ โดยรวมถ้าหากว่ายืนแนวดังกล่าวได้นะคะ ทองคำน่าจะเกิดการดีดตัวขึ้นในช่วงสั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นหากเข้าซื้อถ้าหากว่าทองคำไม่หลุดประมาณ 1,700 1,821 นะคะ เพื่อรอจังหวะการดีดตัวแล้วขายทำกำไร ถ้าหากว่าทองคำไม่ผ่าน 1,842 ค่ะ กลับกันถ้าหากว่าทองคำเริ่มหลุด 1,821 นะคะ เราควรแบ่งไม้ค่ะ เพื่อที่จะไปเข้าซื้อบริเวณแนวรับถัดไปนะคะ ซึ่งจะอยู่ในโซนประมาณ 1,809 ถึง 1,806 US dollar ounce และตั้ง stop loss ฝั่งซื้อไว้บริเวณ 1,792 US dollar ounce นะคะ ยังใช้กลยุทธ์เดิมรวมถึงวันนี้ค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะไม่ได้สำคัญมากนักนะคะ จะเป็นตัวเลขการคาดการณ์ความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาลัยมิชิแกนนะคะ แต่แนะนำให้ใช้ตัว bond yield 10 ปีนะคะ รวมถึงการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์เป็นปัจจัยสำคัญที่ชี้นำทิศทางการเคลื่อนไหวของทองคำในสัปดาห์นี้ค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ เป็นขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกนะคะ แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ ใครสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ เพราะว่า YLG Futures ร่วมมือกับ CME Group ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่สุดในโลกนะคะ พานักลงทุนไทยไปเทรดในตลาด CME Group นะคะ สนใจก็สามารถที่จะติดต่อกลับมาได้เช่นเดียวกันค่ะ